น่าจะเป็นตัวแปรครับ
ถูกต้องครับ คันนี้ซุ่มซ้อมอยู่สิบจุด
เบอร์ที่สองครับคันนี้
สองครับ
อ่า เอาแล้
รถบ้านยางเรเดียลครับ
ว เดี๋ยวรู้เลยครับถ้าคันนี้
พิกัดตันห้า
วิ่งดีกว่าสิบจุดสองอ่ะสิบจุดสามห้าหก
โจ๊กดูไบครับช่างมงบางเลน
ครับ
ปิงเทอร์โบต้อง
ถ้า
หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดหก ต้น เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับหมายเลขสองศูนย์สองครับ
โชคดูไบครับลูกสาวคนเล็กเจ้ามงบอลเรียนครับวัดพิจิตรครับ
เอาอีกแล้วครับเดี๋ยวดูครับ อาต่อเกียร์สวย ดูเวลาครับหัวไม่หัวหัวไม่หัวหัวไม่หัว โอ้ยหัวครับ
เรียบร้อยครับ
เอาละครับปิงเทอร์โบต้องเอาครับเอาละครับ
เอาแล้วครับ
นะครับ
คำรามมาแล้วครับ
เรามาจากไกลเลยครับต้องดีกว่า สิบจุดสามสี่ศูนย์
ใช่แล้วครับถ้าเห็นหกสิบฟุตก็มีเฮอีกเช่นกันแล้วครับ
คันนี้นะผมบอกเลยนะหกสิบฟุตที่เคยเห็นทำได้ หนึ่งจุดห้า เลยนะ
โอ้
หนึ่งจุดห้าห้า เลยนะครับเป็นหมายเลขสองศูนย์แปดครับ
ปิงเทอร์โบครับพิซซ่าเรที่จอบเอสเอสตลาดโบรอได้ครับ
เอาละครับมัดรวมกันมันกว่าครับแจ้งไว้แบบนี้ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะ
เอาละครับมาดูครับปิงเทอร์โบจะทำลายฝันโจ๊กดูไบหรือเปล่าครับมาดูเวลาครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ออกดิ้นอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวมาดูครับเวลาครับจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับของปิงเทอร์โบครับ
สิบจุดเจ็ดสองห้า ครับเพราะฉะนั้นครับเวลาที่ทำการบันทึกเวลามานะครับ สามหกหนึ่งนะครับ
สู่ในรุ่นต่อไปครับเป็นการของครับในรหัสสามครับสปีดครับ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมครับยางเรเดียนครับ
รุ่นตันหกครับ
พระรามห้าครับ
แล้วก็เดี๋ยวจบจากนี้ก็จะเป็นโก้สายสามนะครับต่อเนื่อง ครับมีโอกาสแค่รันเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ หนึ่งจุดเก้าสี่เก้าครับมาดูเวลาของแบงค์พระรามห้าจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เอาละครับและดูเวลาครับ บักมาให้ สิบเอ็ดจุดสองห้าห้า ครับ
เป็นทางด้านของโก้สายสามครับขนมหวาน ต้องขอบคุณเลยครับ
รวมถึงน้ำมะพร้าวด้วยนะครับน้ำมะพร้าวเจ๊ดาวครับ
จากเจดาวมะพร้าวซิ่งครับ
กินทันทีขี้ทันควันครับ
ขับโดย
ใช่
สดรส
ไพบูลย์
ครับ
นี้ใช้ได้เลยนะครับ
ช่วงล่างซิ่งครับ
ขอบคุณมากครับ มาดูครับเวลาของกันนี้ครับจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เอาละครับจากที่
ตันหก
เอา งามไส้ครับ มาครับคันต่อไปครับ
ครับทีแซดเลสเซนจากปิน turbo ครับ เอ็น เอส กาลาดครับโบรอได้ครับ
ดูดีครับโอลิฟุตหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่แปดครับ
มาดูครับเวลาเขาเขาจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับเป็น turbo ครับ
ต้องใช้คำว่าสิบเท่าไหร่แค่นั้นเอง ครอบเอาให้ สิบจุดเจ็ดหกเก้าครับ
ดีครับดีเลยครับ สิบจุดเจ็ดหกเก้า ครับครับน่าจะเข้าแล้วครับชายเหว่าโปพัฒครับ
มาแล้วครับเต็งหนึ่งครับในรุ่นนี้ครับในการโคลิฟายทุกเวลาครับ ไม่มีผลเวลาในรุ่นนี้ครับ วันนี้ครับหมายเลขสามศูนย์สองครับ
เป็นทางด้านของปูเชลาโบพัฒครับมงคลทัศน์ปราชัยสี่เอ็มคัทครับ
เอาแล้วครับ
เราจะไปกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในละหนึ่งนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับหมายเลขสาม
ครับ โอ้สิบจุดหก
โอ้ย
แปดหนึ่งครับ
สงสัยจะมีทุบอีกรอบแล้วครับ
เดี๋ยวมาดูครับเวลาของเขาจะหยุดอ้าวมียกครับ
เอ้า เฮ้ย สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์เก้าครับน่าจะมีการเบรกให้มดข้ามนะครับ สามครับ
เป็นทางด้านของมอสตลาดครับ
เอาละครับ
น่าจะเบาเหมือนกันแล้วครับคนขับครับ
แก่ออสเกาหัวแก่คนดูลายโดนไปเท่าไหร่ โดน
เป็นทางด้านของมอสกาลาครับชกอัพแบงลิมแม็กครับ หกจุดเก้า ลิตร Performance ครับ
ก่อนที่ก่อนที่จะเข้า
ดูดีๆครับ
ต่อเกียร์สวย หยุดอยู่ที่บอกเขาให้ สิบจุดแปดสองสี่ ครับ อาการเหมือนรถจะ ทางเสียงโยนไปตลอดทางเลย มาครับมาดูครับหมายเลขสามศูนย์สี่ครับ
เป็นทางด้านของ เอส แอนด์ ดี Pro Shop Frank Limap หกจุดเก้า ลิตร Performance ครับ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ Performance ตั้มคัสซิ่งครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูครับจะบันทึกเวลาเท่าไหร่ครับมีคนแอบถามว่าพี่รู้
รอครับน่ารักแต่ได้ครับ
แล้วก็กติกา
ครับ
ที่เห็นนี่เป็น
เวลาของ เอส แอนด์ ดี Pro Shop Frank Limap ครับ เอาละครับ
หกสิบฟุตหนึ่งจุดเจ็ดสองเก้าครับ
มาดูเวลาของเขาครับจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์เลยครับ มาดูคันต่อไปครับ
แบบ หกจุดเก้า ลิตร Performance เทพพิทักษ์
อีกแล้วครับท่านจะมีรถขับหลายหลายคัน
ใช่ครับ
ถ้ารู้มากกว่าช่างหรือเก่งกว่าช่างฉลาดกว่าช่าง
ครับ
นั่งดูครับ
ใช่ครับ
<laughs> รู้เยอะครับรู้เยอะกว่าช่าง ต้องเป็นแบบนี้ต้องทำอย่างนั้นต้องแบบนี้นะรู้ดีครับรู้เยอะครับนั่งดูครับ
นี่
สรุป
ลิขอสองครับ เอส แอนด์ ดี Pro Shop Frank Limap หกจุดเก้า ลิตร Performance ครับ
เดี๋ยวเรามาดูครับจะบันทึกเวลาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ดูดีครับ
ดูดีครับ
ดูดีครับหกสิบฟุตหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ
มาดูครับเวลาของเขาจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ฝากเอาให้ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ดครับ
มาคันต่อไป
ทางด้านของ เอส เอส กาลาดครับ
รู้สึกว่าแอบซุ่มซ้อมมาเวลาค่อนข้างดีนะ
ใช่ครับ
ค่อนข้างดี อยู่ที่ สิบจุดภาคตะวันออก
ใช่ครับ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับหมายเลขสามศูนย์หกครับ
เป็นทางด้านของ เอส เอส กาลาดครับ เขาเรียกว่าท้าย ป่ามะพร้าวครับ
เอาป่ามะพร้าวเหรอ
อ๋อมี เอฟ ซี นะอีมิ่งรถอยู่
อ๋อเอาละครับเดี๋ยวดูครับ
โอ้ หนึ่งจุดแปดหกห้า ครับมาดูว่าเวลาของเขาจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เวลาเป็นไงครับ โอ้ออกอ่าวไปเลยครับ
สิบเอ็ดจุดสามสองสี่ครับ
มาดูครับคันต่อไปครับ
ช่างเล็กแม่กองพลังชายสี่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูครับจะบันทึกเวลาไว้ที่เท่าไหร่ครับในรันที่สองครับผมไม่ได้กดเวลาหลังจากนั้นว่า
ครับ
จะขยับอันดับขึ้นหรือลง
ใช่ครับ อ๋อคันนี้น่าจะเป็นก้ากลมกล่อมครับ
เป็นไรนะ
ก้ากลมกล่อมครับ โอ้
เป็นนักแข่งที่ท้าความตายนะครับ
ใช่ครับ
วิ่ง ผมพูดเรื่องจริงนะครับไม่ได้พูดเล่นเพราะผมมองจากไลฟ์สดแล้วเห็นแต่หมวกสีแดง คราวนี้กลับไปเอ้ยใบนี้ดีกว่า บ้านี้ด้วยเย็ดแปด
โอ้โห
สุดยอดมาเดี๋ยวมาดูครับหมายเลขสามศูนย์เจ็ด ออกล้นครับแต่ไปได้ครับ
มาดูครับเวลาของเขาครับจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่จะดีกว่าเดิมหรือไม่ครับจะดีกว่า สิบจุดเจ็ด หรือไม่ครับ
ความเอาให้ สิบจุดเก้าเจ็ดห้า
โอ้
ครับรอบที่แล้วดีกว่าครับคันต่อไปครับขยับมาเลยครับ
ครับชัยว่าวโบพัฒน์เจ้าป้อมโพแจ้พลังชายสีอีกเช่นเคยครับ
ขาดชายเอ็กไปหนึ่งคน
ชายเอ็กตอนนี้เกียร์ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
เยี่ยม เรียบร้อยครับเรียบร้อยไปแล้วครับ มาครับ ลูกแม่น้ำเค็ม
ใช่ครับ
มาอีกหนึ่งคันครับ
ของดีแม่กองครับ
ตกลงตรงนั้นเขาเรียกน้ำเค็มหรือน้ำก่อยวะน้ำก่อย
ครับ
สี่สองศูนย์ เอฟ เอารถมาตรวจสภาพดู
อ่าแล้วครับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสาม ครับมาดูเวลาของเขาครับ
มาดูครับจะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับฟับ สิบจุดแปดแปดเจ็ด ครับ มา หนึ่งศูนย์ครับ
เป็นทางด้านของแจ็ควราศักดิ์อะไรยนต์ครับอิสรพงศ์ครับ
เดี๋ยวมาดูครับจะบันทึกเวลาไว้ที่เท่าไหร่ในคันสุดท้ายของรุ่น Street Truck
หนึ่งพันหกร้อยกิโลกรัมครับ
หนึ่งพันหกร้อยกิโลกรัม ยางเรเดียล
ก่อนเลยขยับมาดูก่อนเลย
เออ
อะไรยนต์อิสระพงศ์ครับ เอาละครับดีเหมือนกันครับผมถือว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้าเจ็ด ครับมาดูเวลาครับจะอยู่ไว้ที่เท่าไหร่ครับ
บอกแล้วครับต้องเอาครับงานนี้ต้องเอาไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับต้องบวกครับบล็อกเขาให้
สิบจุดเก้าเจ็ดสองครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นครับในที่เห็นอยู่ นะครับตอนนี้เรามาอยู่ในรุ่น Street Truck หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี
ครับ
นะครับคันแรกที่จะ
บางเลนครับ
เอาละครับเอารถบ้านตันเจ็ดขึ้นมาปีน
ใช่ครับ
ตันห้าสี่สองศูนย์ยาง Nitto ครับช่างมงบางเลนครับ
เอาละครับมาดูครับคันนี้ ช่างโม
ช่างตั้มเผาลอย
หวดเองครับ เจ็ตสวิตนครปฐมเบนซ์น้ำมันหมูครับเอารถมาได้เลยนะครับสองคัน standby รอเลยครับ
มาดูเวลาของคันนี้ หนึ่งจุดแปดหกเจ็ดครับมาดูครับเวลาจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
พอเขาให้ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ครับเดี๋ยวไปเช็คเวลาอันดับหนึ่งก่อนรุ่นนี้เป็นไง
มา เป็นทางด้านของเก๋ ซี ที พี ครับคลินิกรถยนต์ครับ นาแอดคลินิกรถยนต์ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับ
ในรุ่นนี้น่าจะมีการ qualify ใน run แรกเวลาเท่ากันทุกจุดอยู่นะครับ
ตันห้ายางสี่สองศูนย์ Nitto ครับ
หมายเลขหนึ่งศูนย์สองครับเก๋ ซี พี ที คลินิกรถยนต์ครับ
รอบแรกทำเวลาเท่ากันกับปิง turbo เลยนะครับสิบจุดหกเจ็ดห้า
ครับ
ทั้งสองคัน
ใช่
เดี๋ยวดูครับในรอบนี้จะหนีเวลาได้ไหม
ถ้าเห็นหกสิบฟุตมีเวลาดีๆอีกแน่นอนครับ
ถูกต้องครับ
อ้าวหนึ่งจุดหกแปดสามครับมาดูครับเวลาจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับในรุ่นนี้ครับ
เอาแล้ว มาครับมาดูครับลุ้นกันครับเอ้าเหมือนคัดยกไปหมุนครับโอ้ย
สิบจุดห้าหกเก้า ครับมาแล้วครับคลินิกรถยนต์ครับในรุ่นยาง สี่สองศูนย์ เอช ดี ครับ
เกียร์สุดท้ายไปครับหมายเลขหนึ่งศูนย์สามครับ
เป็นทางด้านของ อู เอ แอนด์ ป๊อปของเจ็ดบังเอคาร์บอนตั้มคัตซิ่งครับ
ในรอบแรกในรอบขึ้นไปอยู่หัวแล้วครับเพราะฉะนั้น
เอาแล้วครับ ครับ
ดูที่เหลือ
ใช่ครับ
จะเบียดขึ้นไม่ได้หรือเปล่าครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้ครับหมายเลขหนึ่งศูนย์สามครับ
ครับ เป็นทางด้านเอป๊อปของเจ็ดครับบังเอคาร์บอนตั้มคัตซิ่งครับ
เอาละครับ เขาก็เคยเป็นหนึ่งในรุ่นนี้
ใช่ครับ
โอ้โหลุ้นครับ
เอาแล้วครับ หนึ่งจุดเจ็ดสามเก้าครับมาดูเวลาของเขาจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ฟับโอ้ยเย็ดเก้สิบจุดห้าศูนย์เจ็ดครับ
มา อะไรกันครับนี่ครับ
ออกตัวเหมือนไม่มีอะไร
ใช่ครับ
เย็ดเป็ด มาครับนี่นะครับ
ลำนี้เขาเอาแน่นอนครับเขาเอาครับ ถ้าเห็นหกสิบฟุตก็มีให้เฮแน่นอนครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูเลยดูหกสิบฟุตเป็นหลักถ้าหกสิบฟุตลงสัก หนึ่งจุดหก ปลายหรือกลางเตรียมโหลดได้เลย
ครับ ใช่ อบเสียงดีครับ
มีเฮ
ตอนนี้ความหวังฝากไว้ที่คุณไพบูลย์ช่วงล่างซิ่งครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นคุณไพบูลย์ต้องเอาครับ
เอาละครับดูครับเวลาของวันนี้ครับ
เอา จับหายแล้ว
มาดู
เฮไม่เฮเฮไม่เฮดูครับ
สิบเท่าไหร่ครับ
เอไม่เฮดูครับฟัง
สิบจุดสี่หกสอง
เย็บเป็ด
ท้ายสระบุรีมาจนได้ครับเออินเตอร์เซอร์วิสครับ
โอ้ย ทุบกันไปทุบกันมาครับ อะไรกันครับเนี่ย
สิบจุดสี่หกสอง ไปแล้วครับในรุ่นยางนิโต สี่สองศูนย์ เอฟ ดี ครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าทางนิโตะก็วิ่งได้
ใช้ได้ขายได้วิ่งได้ครับ
เอาแล้ว
สองครับ
มันต้องอยู่ที่คนภาคด้วยถึงจะมันไม่มันนะ
สายสองครับ โอ
ต้องเอา
้ ในรันแรกไม่ได้วิ่งครับ
ถูกต้องครับ
มาไม่ทันครับ
ต้องเอาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ใช่ครับ
เอาละครับมาดูครับ
เอาครับเสียงยางเอาครับ
ผมบอกแล้วครับอยู่ที่ท่าออกครับ
ใช่ครับ
ใครออกได้ดีกว่าหกสิบฟุตได้ดีในเกียร์ครบเตรียมตัวเฮ เดี๋ยวมาดูครับคันนี้หมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าครับ
ที พี โปรเจกต์ทับบางใหญ่ใหม่ซ้ายสองครับ
มา ยาวมากแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ล้นครับ
ดีครับ หนึ่งจุดเจ็ดแปดเก้าครับดีครับมาดูครับเวลาของทัพบางใหญ่จะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ท้ายพายุหรือท้ายภาระครับมาดูครับฟอกเขาให้ สิบจุดแปดหนึ่งเก้า ครับ มาครับคันต่อไปครับเป็นหมายเลข
บางจูพอรอบครับ
โดนไปเยอะเหมือนกันครับ <laughs> สวัสดีครับโดนไปเยอะเช่นกันครับ
เอ้ยเอาแล้ว เป็นทางด้านของช่างลิสสวิตหนองจอก หกจุดเก้า ลิตรเพอร์แมนซ์ชกอัพซูเปอร์เจตั้มคันซิ่งเอ็มวันเอ็กทีมบังจูพันเล่าครับ
รอบที่แล้วในรอบที่แล้วรันแรกโมดิฟายมาอยู่ลำดับที่สี่
ครับ ครับ โอ้
ตอนนี้โดนทุบไปอยู่ลำดับที่หกแล้วครับ
ปิดหนองจอกครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ งามไส้ครับ
อ้าว
นี่สรุปตกลงเขาจะว่าวทุกเกียร์เลยใช่ไหม ทุกเกียร์เลยนะ มาเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ
เป็นทีทีซันเลสซิ่งช็อปปิง turbo ครับ
ตันห้ายาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี ครับ
ครับ
ไม่เป็นทางการ
ดูที่หกสิบที่พร้อมครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้ครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ ไม่เช็ดหน้ายางครับเอาเลยด้วย ไฟมาครับ
มาดูครับเวลาของปิง turbo ครับ
โอ้โหคุณพุทธไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ต้องสาวในเกียร์แล้วครับ
เดี๋ยวมาดู ใช่ครับมาดูครับเวลาของเขาจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
คันนี้ส่วนมากจะเป็นท้ายพายุครับฟักเอาให้
โอ้โห สิบจุดห้าห้าสองครับ
สิบจุดห้าห้าสองขึ้นมาอยู่ โอ้โหเย็นเท่เบอร์หนักเลยเว้ย
ฟาวแล้วถอยกลับเลยนะครับถอยกลับเลยนะครับ
เอาละครับในรุ่นนี้กติกาที่คุยกันไว้นะครับชิงไฟ
ครับ
ชิงไฟแข่งกับตัวเองฟาวได้หนึ่งครั้งครับ
เอาละครับมาดูเวลาของเขาครับเจี๊ยบสวิตนครปฐมเป็นน้ำมันหมูครับ สามครับมาดูครับเวลาของเจี๊ยบสวิตเป็นน้ำมันหมูจะหยุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หยุดอยู่ที่ ปั๊บสิบจุดหกสี่หนึ่งครับ
น่าจะดีครับ